สวัสดีครับผม เอาข้าวมาให้นะข้าว ครับอันนี้เสื้อผ้านะพี่ พี่คุยรู้เรื่องไหม คุยได้ไหมนะ คุยได้เปล่า อ๋อไม่ได้
พูดไม่ได้เหรอพูดได้ไหม
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ไม่ได้พูด
เอาเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนกางเกงก่อน
กางเกง อ๋อ ไม่สนใจ
เอาเสื้อยืดเอาไว้เนี่ย
<laughs> นี่พี่ นี่นะ
เอาไว้เผื่อจะห่มตอนคืนมันหนาว
ตอนคืนมันหนาวไว้ห่มนะ
เปลี่ยนเสื้อยืดก่อนไหม เปลี่ยนเสื้อ
พี่ นี่
เปลี่ยนเสื้อยืดก่อนไหม
น่าจะคุยไม่ได้น่าจะคุยไม่รู้เรื่องละ เขาก็มีผ้ามีอะไรนะแต่
แต่มัน
เขาไม่ได้ใส่ พี่ ผ้าห่ม ผ้าห่มไว้ห่มนะ พี่ผ้าห่ม ผ้าห่ม ไว้ห่มนอน
เปลี่ยนเสื้อก่อนไหมเปลี่ยนเสื้อก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนเสื้อ
พ่อ
มาพูดถึงว่าเปลี่ยนเสื้อให้เขาเนี่ย
เราทำไม่ได้ แต่ตัวไม่ได้เลยสภาพเนี้ย ไม่ใช่ว่าสกปรกหรืออะไรนะแต่ว่าเขาน่าระวังตัวอยู่อ่ะ
พี่ครับเปลี่ยนเสื้อไหมเนี่ยเปลี่ยนเสื้อจะได้ไม่หนาว ถอดอันนั้นขึ้นถอด น่ะรู้เรื่องเนี่ย
รู้เรื่อง
ใส่เลยใส่เลย ถอดแขนถอดแขน เนี่ยจะได้ไม่หนาว
มึงก็อยู่ให้ไกลเกินตะกล้อง
ใส่เสื้อเลยใส่
ใส่หมดอ๋อใส่ได้แค่นั้นเขาใส่แค่นั้น เขาใส่แค่นั้น ถ้าที่ดูแล้ววันนี้ก็น่าจะช่วยได้ดีจริงๆอ่ะ พี่เขาคุยไม่รู้เรื่อง
กลางคืนพี่ครับ กลางคืนเอานี้ใส่ได้เนี่ยอุ่นกลางคืนไม่ใส่แล้วมันหนาว
น่าจะคุยไม่รู้เรื่องละ ไปต้องไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะ เอาข้าวมาให้ใหม่พรุ่งนี้ เอาน้ำ มีน้ำกิน
ถอยก่อนถอยก่อน